ครับ วันนี้เราจะมาเช็ค CVD นะครับ โดยใช้ไฟฟลูออเรสเซนต์นะครับ ว่าจะใช้แล้วเช็คได้จริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันครับ
ครับ เรามาเริ่มเช็คด้วยไฟ black light นะครับ กับตัว CVD ก่อนนะครับ ครับ พอไฟ black light ส่องนะครับ จะสังเกตเห็นว่ามันเป็นใสๆนะครับ ไม่มีเรืองแสงขึ้นมานะครับ ครับ นี่ก็คือภาพนะครับของฟลูออเรสเซนต์นะครับ ที่มีอยู่ตามในเนื้อเพชรนะครับ คือแบ่งได้หลักๆประมาณ ห้า อย่าง ห้า ประเภทนะครับ ก็คือตั้งแต่มีจนไปถึงไม่มีนะครับ ครับ แล้วเราก็จะมาดูกันต่อนะครับกับตัวเพชรนะครับ อันนี้คือเพชรแท้นะครับ คือเพชรแท้บางเม็ดจะมีฟลูออเรสเซนต์ติดอยู่แล้วนะครับ เป็นธรรมชาติของเพชรนะครับ ทีนี้เราก็จะมาสรุปได้ว่าในเพชรแท้จะมีฟลูออเรสเซนต์ แต่ส่วน CVD ที่เราลองส่องโดยใช้ black light นะครับ จะไม่มีฟลูออเรสเซนต์นะครับ คือนี่เห็นไหมครับ จะมีบางเม็ดที่เป็นเหลืองแสงของสีฟลูออเรสเซนต์นะครับ แต่ CVD กลับเป็นใสๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ เป็นสีม่วงไปเลยนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นหลักการคร่าวๆนะครับ ที่การจำแนก CVD นะครับ ถ้าอยากให้ชัวร์ต้องเช็คเครื่องชัวร์กว่าครับผม ครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างการเช็คเครื่องนะครับ CVD นะครับ ว่าอันไหนเป็น CVD อันไหนเป็นเพชรแท้นะครับ อยากสั่งงานที่ไม่มี CVD ได้เพชรแท้ชัวร์นะครับ สั่งได้เลยนะครับ กับ Silomjewelry นะครับ Line นะครับ แอท Silomjewelry นะครับผม แอดมาทักมาได้เลยนะครับ แล้วอย่าลืมติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ